ตอนนี้จุดสำคัญนะครับที่มีพื้นที่ได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบจากการสู้รบก็คือที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับหลังจากนั้นเขาก็อพยพประชาชนในพื้นที่นะครับออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยอยู่ในพื้นที่กันทรารมย์ครับจุดนั้นมีหลายคนพยพออกมานะครับเราจะติดตามสถานการณ์ที่นั่นกับคุณเจษฎาต้นจำปาครับรายงานจากพื้นที่เชิญครับ
ครับคุณเจษฎาคุณวันวิสาครับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์เลือกที่จะอพยพออกจากพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับอพยพมาที่พื้นที่อำเภอกันทรารมย์ซึ่งเป็นศูนย์อพยพนะครับแม้ว่าชาวบ้านบางชุมชนนั้นจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่จุดที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับแต่พวกเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจเลือกที่จะเดินทางมาอยู่ที่ศูนย์อพยพก่อนครับ อย่างชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์กลุ่มนี้นะครับเลือกที่จะอพยพออกจากหมู่บ้านตั้งแต่สังเกตได้ว่ามีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ แม้ว่าชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่คนในชุมชนเองก็ได้ยินเสียงระเบิดรวมถึงเธอเองก็รู้สึกได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ดูเหมือนจะรุนแรงกว่าเมื่อ15 ปีก่อนนะครับเธอจึงตัดสินใจอพยพออกจากบ้านมาอยู่ศูนย์อพยพเพื่อความปลอดภัยครับ
บ่มีรถนำเขานะอาศัยเพิ่นมา ก็ว่าถ้ามีรถจังมาที่แรกว่าบ่ได้สิบ่มาอยู่แล้ว คิดอยู่ได้ว่าแม่สิบ่หนีมาดอกที่แรกบ่ว่าบ่หนีว่าคันคือ15 ปีที่แล้วนั่นมันบ่หลายแรงก็บ่คิดสิหนีดอกว่าสิอยู่เลยว่าสิอยู่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าโอ้มันหนักก็เลยพากันมาเลย บ่ก็ได้ซ้ำที่ได้สบู่ยังก็บ่ได้เอามา บ่ได้เอาหยังมา บ่ทราบคือกันแต่ว่าก็ต้องรอเหตุการณ์สงบนั่นแหละจังได้ให้กลับก็คือตอนอยู่กันทะลักก็คือกัน
สำหรับพื้นที่อำเภอกันทรารมย์ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่อพยพนะครับโดยมีทั้งหมด 12 จุดสามารถรองรับชาวบ้านได้ประมาณ 3,000 คนซึ่งตอนนี้ตัวเลขคร่าวๆที่อพยพมาแล้วอยู่ประมาณ 2,000 คนนะครับ ในอำเภอกันทรารมย์ให้ข้อมูลนะครับว่าหากจำนวนชาวบ้านที่อพยพมีจำนวนมากขึ้นก็มีแผนสำรองในการขยายพื้นที่ศูนย์อพยพเพื่อรองรับชาวบ้านครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการซักซ้อมแผนในการอพยพให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะอพยพไปแต่ละศูนย์นะครับจึงทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นนั้นการอพยพชาวบ้านจึงสามารถอพยพได้อย่างรวดเร็วครับ
แต่ละศูนย์ก็จะมีทางผู้อำนวยการศูนย์นะครับหัวหน้าศูนย์ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละแห่งร่วมกับทางท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้องแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านนะครับซึ่งช่วงเช้านี้ก็อาจจะฉุกละหุกหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทุกๆศูนย์นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของอำเภอกันทรมนะครับร่วมกับทางท้องถิ่นท้องที่ร่วมกับพี่น้องกันทรมนะครับได้ดูแลพี่น้องจาก ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์ครับประมาณ 2,800 ท่านครับ
สำหรับในศูนย์อพยพตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้งทางอำเภอได้จัดเตรียมไว้เพียงพอสำหรับจำนวนชาวบ้านที่อพยพมาแล้วนะครับ แต่ส่วนของที่นายอำเภอบอกว่าต้องการรับบริจาคเพิ่มก็จะเป็นในส่วนของน้ำดื่มรวมไปถึงวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์นั้นจะกลับมาสู่ความสงบเมื่อไหร่นะครับ
สดาครับ
ครับคุณเจษฎาคุณวันวิสาครับในพื้นที่ศูนย์อพยพตอนนี้ชาวบ้านก็หลังจากรับประทานอาหารเย็นกันแล้วก็เตรียมที่จะเข้านอนนะครับโดยชาวบ้านบอกว่า ทุกคนบอกตรงกันนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ดูเหมือนจะรุนแรงกว่า15 ปีก่อนแล้วก็รู้สึกกังวลในการอยู่ในพื้นที่ขณะที่ในพื้นที่ชุมชน ที่ชาวบ้านอพยพมาตอนนี้นะครับก็มีทางเจ้าหน้าที่เองก็คอยดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ชุมชนเนื่องจากว่าหลายคนที่อพยพออกมาอย่างรวดเร็วหรือเร่งด่วนนั้นเองก็ไม่ได้มีการเก็บทรัพย์สินที่อยู่ภายในบ้านออกมาด้วยครับ
ขอบคุณครับคุณเจษฎาครับเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเราฟัง